เมนูต่อไปครับ เมนู คิว อาร์ Code นะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะ เปิดบริการแลกเหรียญด้วยการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เข้าที่ เมนู คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ และกดปุ่มเปิดใช้งานระบบ คิว อาร์ Code ครับ และนำโทรศัพท์มือถือมาสแกน เพื่อเชื่อมต่อ ตู้กับมือถือก่อนนะครับ และตัวมือถือจะวิ่งให้เราเลือกเราเตอร์ที่ร้านเรานะครับ ให้เลือกเป็น สองจุดสี่ จี นะครับ แล้วก็ใส่ รหัสผ่านของร้านไปนะครับ ให้ถูกต้อง นะครับ เมื่อเชื่อมแล้วนะครับ สังเกตจาก ตัวสัญลักษณ์รูปสัญญาณระดับสัญญาณของ Wi-Fi นะครับ ตรงมุมนี้นะครับ ถ้าขึ้นมาอย่างนี้แสดงว่าตู้ได้เชื่อมต่อกับระบบ Wi-Fi ของที่ร้านของลูกค้าแล้วนะครับ ต่อไปเป็นการผูกตัวตู้ให้เข้ากับบัญชีของลูกค้านะครับ โดยกดปุ่มโทเค็นสีเหลืองตรงนี้นะครับ และนำ โทรศัพท์มือถือมาสแกนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ระบบจะ ไปเปิดลิงก์ เพื่อให้ลูกค้ากรอกรหัส Token Key และ Secret Key ที่ได้จาก จี บี Prime Pay ลูกค้าก็เอารหัส Token Key นะครับ มาใส่ช่อง Token Key นะครับ และก็ช่องที่สองเป็น Secret Key นะครับ ลูกค้าต้องสมัครเพื่อจะได้รหัสตัวนี้จาก จี บี Prime Pay อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ช่องที่สามเป็นการตั้งชื่อของตัวตู้นะครับ ลูกค้าตั้งที่ไหนก็ลูกค้าก็ตั้งชื่อได้ตามใจเลยนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบจะกลับมา ขึ้นตัว SVT ตรงนี้นะครับ แสดงว่าผูก บัญชีกันเรียบร้อยแล้วนะครับ